Hello everyone, my name is Kitiporn Lachom. Today present Invention of New Generation, Type five, Invention for the Benefit of the Public Policy, Bengal Currents Y.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ประเภทที่ ห้า สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่
Inventor name is Miss Titima Sapali, Miss สุภาษาชัยคำหาร Miss นิรชาตุ้ยเขียว Miss ทิพวรรณสิมมา and Mister กิติพรล่าโฉม Counselor is Mister ชัยชนะชัยทองศรี Missus ลำพันธ์มานัท Miss อธิธรอินทบุญศรี Miss สลินยาเอาหานัท and Mister กิติศักดิ์จุลปาน ความสำคัญและที่มาของสิ่งประดิษฐ์ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นผลไม้รสเปรี้ยวจี๊ด แต่แน่นด้วยสรรพคุณทางยา มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยและลดริ้วรอย มีส่วนช่วยในการลดความอ้วน เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้กับร่างกาย ช่วยขยายหลอดเลือด และป้องกันการเกิดโรคหัวใจ มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคอื่น ๆ ครับ
ด้วยสรรพคุณที่เป็นประโยชน์มากมาย จึงทำให้เราคิดค้นพัฒนาผลผลิต ให้เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกเพิ่มความหลากหลาย ให้กับผู้บริโภค โดยใช้กระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพ จนได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย และสามารถพัฒนาสู่เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์ของการทำสิ่งประดิษฐ์ หนึ่ง เพื่อนำเทคโนโลยีการหมักมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผลิตผลมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชน สอง เพื่อฝึกการเรียนรู้และทักษะในการหมักไวน์โดยใช้จุลินทรีย์ สาม เพื่อพัฒนากระบวนการผลิตไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่สู่เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม
งบประมาณ งบประมาณที่จะใช้ในการดำเนินงานในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากนางวิไล อิงวาจา ตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองคาย ระยะเวลาดำเนินการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขั้นตอนการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ชามสแตนเลส สอง โหลแก้ว สองโหล สาม หม้อ สี่ ไม้พาย ห้า ชุดเตาแก๊ส หก ผ้าขาวบาง เจ็ด ขวดบรรจุผลิตภัณฑ์พร้อมฝาปิด แปด หนังยางรัดของ เก้า พลาสติกใส สี่แผ่น
วัตถุดิบ หนึ่ง มะม่วงหาวมะนาวโห่จำนวน หนึ่ง กิโลกรัม สอง น้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม สาม ยีสต์ผง หนึ่ง ช้อนชา สี่ ไข่ขาว สอง ฟอง ห้า น้ำเปล่า สี่ ลิตรค่ะวิธีการทดลอง หนึ่ง หั่นมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้เป็นสองซีก และสับหรือบดให้ละเอียด สอง ต้มน้ำในอุณหภูมิ แปดสิบ องศา แล้วนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่บดไว้มาใส่หม้อ สาม เติมน้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัม แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นปิดแก๊ส และตั้งให้เย็น สี่ เติมผงยีสต์ หนึ่ง ช้อนชา แล้วคนให้เข้ากัน เทลงโหลที่เตรียมไว้ ห้า นำพลาสติกใสมาปิด จากนั้นรัดด้วยหนังยางให้แน่น หก ทิ้งไว้ให้ครบ เจ็ด วัน แล้วนำมากรองเอาแต่น้ำด้วยผ้าขาวบาง เจ็ด นำไข่ขาวมาผสม แล้วคนให้เข้ากัน นำไปต้มอีก สิบห้า นาที หรือให้ได้องแปดสิบ องศาเซลเซียส แปด กรองด้วยผ้าขาวบางอีกครั้ง นำมาเทใส่โหลแล้วตั้งไว้ สาม วัน เก้า นำส่วนที่เป็นน้ำใสมาต้มอีกครั้งใน สิบห้า นาที หรือให้ได้ แปดสิบ องศาเซลเซียส และ สิบ นำมาบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้ปิดฝาให้แน่นสนิท แล้วนำไปพักไว้ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้นำเทคโนโลยีชีวภาพมาประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาผลิตผลเกิดผลิตภัณฑ์ไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่ เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกให้กับผู้บริโภค พัฒนาสู่เชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม สอง ได้ฝึกการเรียนรู้และทักษะการหมัก และกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไวน์โดยใช้จุลินทรีย์ค่ะ